สวัสดีครับ วันนี้ได้สยามกระไหล่ทอง สวยๆคมๆ องค์นี้จะ อ่า เพิ่งเพิ่งเพิ่งได้รับพระมาองค์นี้ องค์นี้จะสวยคมจมูกนี่ร้อยเลย แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูว่า ตอนที่ผมเช่ามาเนี่ย ผมได้ภาพอย่างไร เป็นภาพสตู อาจจะ ผมผมเป็นคนหนึ่งที่ ที่ไม่ค่อยไม่ค่อยเช่ารูปสตูเท่าไหร่ นี่ อย่างเงี้ยครับ ได้อย่างเงี้ยครับ ก็ ก็ก็ก็ได้อย่างนี้ก็ก็เช่าอย่างนี้เกิดวัดดวงครับวัดดวงวัดใจครับ มาชมที่องค์พระองค์จริงกันดีกว่า เพราะว่า ผมส่วนมากจะเช่าแล้วก็จะมาเช็คเอา ผมไม่ค่อยเดินสนาม เดินอยู่เหมือนกันครับเดินแบบ ผ่อนคลายไม่ค่อยได้ของหรอก เป็นชุดพระสยามนี่ไม่ค่อยได้ของหรอกครับ ก็เดินไปผ่อนคลายไปเล่นไป เดินเล่นเดินชมไป ส่วนมากไปเดินสนามนี่จะไปซื้อกล่อง กล่องสแตนเลส แล้วก็ไปเลี่ยมพระ เลี่ยมพระเกรดถูกๆครับ ผมไม่ได้เลี่ยมพระแพงผมเลี่ยมเก็บแบบนี้ครับ ใบละร้อย ง่ายๆ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ส่วนมากจะไปเลี่ยมพระ แล้วก็ไปซื้อตลับสแตนเลสแค่นั้นแหละตลับกล่องกล่องสแตนเลสไว้ใส่พระ ไม่ค่อยได้ครับ ส่วนมากจะซื้อในโซเชียลมากกว่า เพราะว่าถือว่าเราเราเป็นแล้วเราซื้อยังไงก็ได้ หลับหูหลับตาซื้อยังไงก็ได้ยังไงก็แท้ แต่ ซื้อมาแล้วผมจะมาลุ้นเอาว่าเป็นผิวเดิมไหม กระไหล่เดิมไหมอะไรลักษณะนี้ครับ บางทีอ่ะพระ ถ่ายรูปมาสวยองค์จริงแล้วสึกก็มีนะครับ ไม่ได้แบบไม่ได้แบบ ที่เขาถ่ายรูปมา จมูกเปิดบ้างอะไรบ้างแต่องค์นี้สวยคมทุกอนู สำหรับองค์นี้นะครับ ขาขีดน้ำพุนี่ชัดๆเลยครับพระองค์นี้ เห็นชัดๆเลย สำหรับองค์นี้องค์นี้ก็มีคนทักมา สองสาม คนแล้วครับ แต่ ยังไม่ได้ตอบเขา เดี๋ยวคิดว่าทำวิดีโอเสร็จแล้วก็ถึงจะตอบเขา สวยหล่อครับองค์นี้ สวยหล่อแน่นอน ตัดปัญหาครับ สำหรับองค์นี้พระสยามเทวาธิราชวัดป่ามะไฟนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นพิมพ์ใหญ่กระไหล่ทองนะครับ เน้นย้ำว่าเป็นพิมพ์ใหญ่กระไหล่ทอง พิมพ์เล็กแกอย่างนี้ครับ นี่เทียบกันก็ประมาณนี้ องค์นี้เนื้อเงินนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้พิมพ์เล็กกระไหล่ทอง มาเมื่อไหร่จะทำวิดีโอประมาณเย็นๆครับ จะทำวิดีโอให้ได้รับชมกันว่าพิมพ์เล็กผมเก็บยังไง สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ